ต้นทุนการขนส่งและการจัดเก็บแบบดั้งเดิมเพิ่มสูงขึ้น ความไม่แน่นอนในประสิทธิภาพทำให้ไม่สามารถรับมือกับแรงกดดันในช่วงพีคได้ จะแก้ปัญหาได้อย่างไร Beacon Robot นำเสนอผลิตภัณฑ์การขนส่งที่ชาญฉลาดสำหรับการจัดเก็บและโลจิสติกส์ หุ่นยนต์ยกของแบบฟอร์คลิฟต์มีความหลากหลายสูงเหมาะสำหรับความต้องการในการจัดเก็บและขนถ่ายที่ซับซ้อนในโกดัง รถยกแบบแผ่นเรียบเหมาะสำหรับการเก็บรักษาและการขนส่งสินค้าบนพาเลทแบบสี่เหลี่ยม รถยกสำหรับช่องแคบเหมาะสำหรับการขนส่งพาเลทแบบสี่เหลี่ยมในทางแคบ การจัดเก็บที่หนาแน่นอัตโนมัติในการเข้าออกคลังสินค้า รถยกหน้าเหมาะสำหรับการหยิบและวางสินค้าในชั้นวางที่สูง รถยก unbalance เหมาะสำหรับการยกและวางของหนักที่ระดับสูงรวมถึงการขนส่งในและนอกอาคารที่ซับซ้อนต่างๆ Beacon Robot ผู้ให้บริการขนส่งอัตโนมัติที่น่าเชื่อถือในการส่งมอบสินค้าที่ปลอดภัย ติดตามแนเนเพื่อเรียนรู้ข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับ เอ เอ็ม อาร์ มากขึ้น